สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้านะคะ เช้าวันอังคารนะคะ วันนี้ วันนี้คุณยายก็จะทำแหนมให้ลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้เช้าวันอังคาร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าของคุณยายค่ะ ต้มหนังหมูค่ะโอ้วันนี้ได้แก๊สใหม่ร้อนร้อนร้อนเร็ว <laughs> ออกแก๊สใหม่ร้อนร้อนร้อนเร็ว ขอบคุณลูกค้าของคุณยายนะคะ วันนี้ก็เตรียม รับประทานได้แล้ว คุณยายห่อสิบเดี๋ยวตอนบ่ายๆคุณยายก็ จะเอาไปส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรมา คุณยายก็จัดไปค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าของคุณยายค่ะ